รู้สึกยังไงมั่ง
ก็สนุกค่ะ
ไปหมดก่อนกาจัง
มันเป็นอะไรที่ดูเหมือนเลอะเทอะแต่มันสวยอะ
เก็บไว้นิดหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปากับน้องสศินะคะ พามาเดินงานอาร์ตโชว์ที่ดันนีเดนกันนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเราก็จะไปดูรอบๆเลยนะคะว่ามีอะไรมั่ง เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอาร์ตหรอกค่ะ แต่ว่าก็อยากมาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มือใหม่หัดเล่นด้วยนะคะนี่คือภาพโดยรวมนะคะ ในมุมที่แบบคนเริ่มหันหลังนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คนค่อนข้างจะเยอะมากๆค่ะ ก็พยายามจะถ่ายเอาที่แบบไม่ติดหน้าคนมากมายนะคะ <laughs> เราพยายามจะถ่ายเอา แบบตอนที่คนว่างแล้ว ตอนกลางวันคนเยอะ เราพยายามจะถ่าย ทุกคนลองคิดดูว่าคันละ10 เหรียญตก300กว่าบาทเนาะ แล้วรถน่ะ นับได้เป็นหมื่นคันน่ะ คิดดูว่าคันละ10 เหรียญ เป็นหมื่นคันนะว่าเจ้าของที่เขา ได้เงินไปเท่าไหร่ อันนี้คือที่รถแบบ จอดเฉพาะเราเดินมาตรงโรงจอดรถเนี่ยนะคะ ทุกคนเชื่อไหมว่าใช้เวลากี่เดินนานไหมนานมาก
คนเยอะมาก
คนเยอะ
คนเยอะมาก
ไหนจะน้ำกิน ไหนจะกระเป๋า ตามจุดที่เขาห้ามถ่ายรูปด้วยนะคะ เราต้องระวังมาก
คนเยอะมาก มิ้นอร่อยได้ชิมดินน้องไหมมิ้นอร่อยอร่อย มิ้นอร่อยมากเลย อืม มิ้นอร่อยมาก อืม
อร่อยค่ะทุกคนค่ะ ข้างนอกมีตำรวจยืนอยู่นะคะ เราไม่กล้าหันกล้องไปเดี๋ยวมันจะติดเขามันจะ
ใช่
เพราะก็หันหน้ามาทาง คือพวกเรา กินทั้งวันจนปากซีดหมดแล้วค่ะ วันนี้คือธรรมชาติ
นี่มันกิน
ธรรมชาติมากค่ะ ไม่มีแป้งไม่มีลิปสติกเลยนะคะ
กินไม่ได้หยุดเลยค่ะไม่ได้หยุดจริงๆ
ร้านจริงๆ ร้านขายไอศครีม real time เลย
แต่ iPhone นะดีหมาย
ไอศครีมเสร็จแล้วจะพาเดินดูแต่เราไม่สามารถถ่ายให้ดูทั้งหมดได้นะคะ ทุกคนค่ะ จะถ่ายให้ดูเพลินๆแต่วันนี้เป็นวันไอศครีมนะคะ
อืม
ถามว่าร้านไอศครีมมีหลายหลายร้านข้างหน้าตรงทะเลก็มีนะคะ แต่ว่า คนไม่ค่อยนิยม เขาจะมาร้านนี้เพราะเป็นร้านโลโก้ของเก่าแก่ ทุกคนจะรู้จัก
รสชาติไอศครีมเป็นไงบอกเพื่อนๆไม่หวานมาก
ไม่หวานอร่อย แล้วมันมีแบบ
กลางๆมันๆ
มันมีหลากหลาย แต่มันไม่มีอย่างเดียวคือรสกะทิเหมือนบ้านเรา <laughs> มันเป็น homemade ที่แบบ คือเขาทำเอง คือรุ่นต่อรุ่นน่ะ เขา มันก็เลยรสชาติมันก็เลยอร่อย
อร่อยจริงๆค่ะ
จริงๆตอนแรกว่าจะเอาคนละสกู๊ปใช่ไหมคนละโคนคนละเขาเรียกว่าคนละก้อนใช่ไหม
อ่า
กลัวไม่อิ่ม <laughs> เลยเอาสองเอาถ้วยกลาง เอาถ้วยกลาง อร่อยมากค่ะอากาศหนาวหนาว อร่อยนานๆกินครั้ง เนี่ยคนแถวยาวอย่างนี้เลยนะคะก็ ยาวไปข้างหน้านู้นนะคะแล้วก็ข้างหลังข้างนอกก็มีค่ะ
เลือกเอาเลยจ้า ใครอยากอันไหนก็เลือกไปจ้าใครอยากกินก็มาเด้อขนมเยอะแยะเลยทุกคนค่ะ คนเยอะมากงานอาร์ตก็ทุกคนก็จะเข้ามา หลั่งไหลมาในร้านนี้คือร้าน local คือ homemade คือทำเองนะคะ น่าทานทุกอย่างเลย มาเด้อมา
คอนเทนต์กินไอศครีม
แข่งกัน
แข่งกัน
ไม่เจอง่ายนะมันเย็น
คือขนาดต้องเอาเสื้อใส่เลยเมื่อกี้ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาว ช่วยขนาดเนี้ย
หนาวเลย
ขน ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาคุณรู้โชคดีที่เอามา ตอนนี้คือเขาเรียกว่ากามใช่ไหม
อ่าเย็น
แข็งแข็ง
เสื้อกันหนาวอยู่ในรถ ใครหมดก่อนกัน
ใครหมดก่อนกาจัง
ใครหมดก่อนกันฮะ อ๋ออร่อย อร่อย
เย็น
นะ
มันเป็นอะไรที่ดูเหมือนเลอะเทอะแต่มันสวยอ่ะ อือฮึ สวยมากค่ะทุกคนค่ะ คือฝีมือนะ เป็นงานอาร์ตที่แบบดูแบบ เขาแค่ตวัดตวัดพายภูอ่ะ คือมันสวยมาก My gosh
เจ๊หนูอยากถ่ายรูป
อือฮึ อู้ สวยจริง ๆ ค่ะ แต่ละภาพ Gorgeous นะ สวยค่ะ ทุกคนค่ะ ดูเราเข้าใจเรื่องอาร์ตไหม ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ แต่ว่ามันก็สวยค่ะ <laughs> ให้เจ้าของเขาหัวเราะนะคะ ทุกคนเพราะเราไม่รู้จักงานอาร์ตค่ะ
วันนี้ก็ไม่ได้ออกบ้านอยู่แล้ว
อินเดีย แต่ไม่ใช่บ้านเราแน่นอน
อินเดีย
ช้างเดินไปไหนเนาะ
Oh my god
สวยมากค่ะทุกคนค่ะ ภาพถ่ายนะคะ ก็ถ่ายออกมาได้สวยมาก สวยค่ะทุกคนค่ะ เราก็ต้องมองให้รอบๆก่อนนะเผื่อเขาห้ามถ่ายรูปนะคะ ทุกคน สวยจริง ๆ ค่ะ แล้วก็พามาดู not you and here <laughs> นางยกมือใส่นึกว่าเราถ่ายเขาไง เห็นตรงนั้นที่มันเป็นดอกไม้ภาพที่เขา
ใช่ สลัด
เหวี่ยงสีอะเนาะ
สลัดสิ
มันจะเป็นอะไรที่สวยมากค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ทุกคนจะเห็นว่า รอบๆตามที่ เขาเรียกว่าตามแยกเนาะ ตามแยกต่างๆ จะเห็นรถตำรวจนะคะ ทุกคนค่ะ รถตำรวจที่เป็นรถ10 ล้อ เขาจะมาขวางไว้เนาะ
ใช่
เขาจะมาขวางไว้อย่างนี้ทุกแยกเลยค่ะ ทุกคนจะมองเห็นใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ รถเนี้ยค่ะ รถตำรวจนะคะ เขาจะมาขวางไว้ทุกแยกเลยค่ะ เพราะในการหันกล้องนะวันนี้รู้สึกยังไงมั่ง
ก็สนุกค่ะ ชอบเป็นคนชอบงานอาร์ตอยู่แล้ว
ใช่ไหมแล้วก็คนเยอะมากนะคะ ทุกคนค่ะ
มาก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 
แต่เราก็พยายามจะระวังในการถ่ายคนเนาะ
อือฮึ
เรากลัวติดคนไง อย่างนี้แหละมัน
อืม อือฮึ
เรากลัวติดคนไง มันสวยงามบางภาพเขาห้ามถ่ายรูปเลยนะคะ เพราะว่าของเขามีราคานะคะ ทุกคนแต่ขอหันให้ดูตรงนี้ไม่มีป้ายใช่ไหม
ใช่ เราต้องดูสัญลักษณ์เลยตัวไหนถ้าไม่มีกล้องถ่ายรูปก็โอเค
ค่ะ ก็เขาจะมีสัญลักษณ์เลยนะแม้แต่คนนั่งดีดเปียโนอยู่ข้างๆนะ
ใช่
เขาก็ห้ามถ่ายรูปเนาะ
อืมใช่
เป็น
คนมันเยอะไงเราไม่รู้ว่าใครมาจากไหน
ตอนนี้ณเวลานี้คนเริ่มเงียบแล้วนะคะ ตอนที่เรามาตอนแรก ๆ เราไม่สามารถถ่ายรูปหันไปทางไหนได้เลยนะคะเพราะว่า
ใช่
เรากลัวติดคนด้วยนะคะ แต่มันเป็นความสวยงามมากนะคะ ทุกคนค่ะ นานๆเราจะได้มาเห็น งานอาร์ตเนาะ
ใช่
มัน ไม่ง่ายที่จะเห็นงานอาร์ต ในตาม
Outdoor
outdoor นอกถนนอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ
แต่คนนะหู เรานับพันได้ไหม
อุ้ย
นับพันไม่ได้ไงมันเป็นล้าน <laughs>
<laughs>
เราจะ คือเราก็พยายามจะแบบตะแคงเอาเนาะ
ฮะ
เราหันกล้องเราก็ไม่ได้หันไปหาเขา เราหันมาทางแต่พวกเราเอง เดินกันสองคนงอกแงกอยู่เนี่ยแหละ ไม่
มีร้านอาหาร
มีร้านอาหารมีอะไรต่างๆ คนก็
มีบาร์มี
ค่อนข้างจะเยอะ
อือฮึ
นะคะ
ก็มีความสุขเลยเนาะวันนี้ได้ประสบการณ์ใหม่
มันก็เป็นการมาเดินที่เราก็ถ้าไปมากับสามีเป็นยังไงมั่งคะ ก็คือเขาจะไม่ถนัดเดินเนาะ
<laughs> อือฮึ ไปหาของกิน
เขา ไม่ถนัดเดิน เพราะว่า แม้แต่คนซื้อเขาก็ซื้อพอสมควรเลยนะ
Maybe up.
ในนี้เราดูซิมีป้ายไหม
อ๋อ
ก็ถึงขั้นอ่านปิดถนนเลยนะคะ ทุกคนค่ะ
ใช่
ก็คือเราปิดถนนเลยนะ เดี๋ยวจะยืนตรง junction รถตรงถนนให้ดูนะคะ เห็นไหมอันนี้คือกลางถนนนะคะทีนี้ก็มีรถเขาก็ปิดนะคะ สองข้างทางเลยนะคะ คนเยอะมากค่ะ ฮะ